ก็ขอความเจริญในธรรมเนาะจงมีแก่ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เป็นพุทธบริษัททั้งหลาย หัวข้อธรรมะที่จะนำมากล่าวให้ญาติโยมได้ยินได้ฟัง สำหรับวันนี้ก็จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญสติคือสติปัฏฐานสี่หมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานการมีสติระนึกอยู่ที่กายหรือว่าการรู้กาย หรือการเห็นกายในกายเป็นต้น ในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานในวันนี้เนี่ยจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของอสุภะคำว่าอสุภะนี่ก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำแต่ก็พออาจจะรู้ได้สำหรับบางท่านที่เป็นนักปฏิบัติก็คือการเจริญเห็นความบ่งามของร่างกายทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจเป้าหมายของการเจริญอสุภะก่อนสำหรับบุคคลที่มีราคะกล้า หรือมีความพอใจในกามจำนวนมาก การเจริญอสุภะเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้ เพราะว่าจะเฮ็ดให้ผู้ที่มีราคะกล้านั้น คลายความกำหนัดคลายความพอใจคลายความยินดี ในสิ่งที่เอื้อนว่าความเป็นของปลอมของรูปก็ดี ของสิ่งต่างๆก็ดีเป็นต้นตัวอย่างเช่นพระเจ้าเพิ่นก็ให้เฮานั้นมาพิจารณาร่างกายให้เป็นของบ่สะอาด ให้เป็นของบ่งามเป้าหมายที่ให้เป็นของบ่สะอาดให้เป็นของบ่งามก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่เจริญให้ผู้ที่ปฏิบัตินั้น ได้รู้ได้เห็นตามเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าเฮาก็คือตัวตนเนี่ยมันมีจริงหรือบ่ แล้วถ้าหากว่ามันมีตัวตนของเฮาอยู่จริงๆแล้วอันใดกันแท้ที่เอื้อนว่าเป็นตัวตนของเฮาเมื่อบุคคลใดมาพิจารณาเห็นความบ่งามแยกกายต่างๆออกเป็นส่วนต่างๆตั้งแต่พื้นตีนขึ้นมาจนฮอดปลายผมตั้งแต่ปลายผมลงไปจนฮอดพื้นตีน ในร่างกายของเฮานี่เนี่ยมีหนังห่อหุ้มเอาไว้โดยห่อบ่ว่าจะมีผมก็ดีเอาผมแยกออกไปส่วนข้างหนึ่งมีหนังมีขนมีสิ้นมีเอ็นมีกระดูกมีเยื่อใยกระดูกม้ามตับหัวใจพังผืดปอดตับไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า เป็นต้น และพวกน้ำต่างๆที่เป็นน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเหือน้ำเสลดสิ่งของสกปรกต่างๆที่ปรากฏอยู่ในร่างกายเมื่อท่านทั้งหลายพิจารณาเห็นตามเป็นจริงแล้ว เมื่อหู้อย่างนี้ลองไปวิเคราะห์ไจ้แยกตามเป็นจริง แล้วซอกแล้วลองซอกหาเบิ่งว่า อันใดกันแท้ที่เอื้นว่าเป็นเฮา อาหารไหมบ่เป็นเฮา เขาก็จะปรากฏว่า บ่แม่น ต่อไปเขาเจ้าก็จะไปเห็นว่า แม่นอย่างไรที่เป็นเฮาผมบ่เป็นเฮา หนังบ่เป็นเฮา เขาก็จะปรากฏเห็นตามเป็นจริงว่าทุกอย่างอวัยวะน้อยใหญ่เนี่ยมันก็มีชื่อเอื้นเป็นของมันทั้งหมดเลย แล้วล้วนแล้วแต่บ่เที่ยงมีความแปรผันเป็นอย่างอื่นเป็นปกติเมื่อเขาเจ้าหู้อย่างนี้เขาเจ้าก็จะปรากฏและก็เห็นตามเป็นจริงว่า จริงๆแล้วคำว่าอัตตาตัวตนหรือว่าเฮาเนี่ยมันก็เป็นเพียงการรวบรวมอวัยวะน้อยใหญ่อาการสามสิบสองเนี่ยมารวมเข้ากันไปแล้วมันก็ดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารเป็นที่อยู่ของโรคพยาธิน้อยใหญ่สุดท้ายมันก็มีความผุพังหรือว่าแตกทำลายแล้วก็ตายไปจุดมุ่งหมายของซากศพก็คือร่างกายก็อยู่ที่หลุมฝังศพหรือว่าเตาลอเขาเจ้าจุดไปแล้วก็กลายเป็นขี้เถ้าผงธุลีบ่มีไผมาเหลียวแล ນັ້ນເຂົາเจ้าก็จะปรากฏเห็นตามเป็นจริงว่า จริงๆแล้วไอ้ร่างกาย คือธาตุขันธ์คือรูปขันธ์เนี่ยที่มันดำรงอยู่เนี่ยมันก็ดำรงอยู่ได้เพราะอาหาร จริงๆมันก็มีสภาวะแปรปรวนที่บ่เที่ยง มีความเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ เมื่อเขาเจ้าฮู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ เขาเจ้าก็จะเบื่อหน่ายในรูป เมื่อเบื่อหน่ายก็จะเกิดความคลายกำหนัดก็คือบ่ยินดี เมื่อคลายกำหนัดเขาเจ้าก็จะเริ่มวางเริ่มปล่อยตามลำดับ นั่นคือเหตุและกับผลในการเจริญอสุภะ เขาเจ้าก็จะสามารถละราคะได้ เจริญพร